สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับเฉลยคำถามที่ได้ถามไปนะครับแล้วก็จะมาจับรางวัลนะครับ ด้วยนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับจะมาจับรางวัลแจกหมวกนะครับ3ใบนะครับก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ2ใบนะครับที่จะแจกนะครับแล้วก็ สีเทาอีก1ใบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะเฉลยก่อนเลยนะครับว่าที่ถามไปว่า ถ้าเราอยากรู้ว่า รายงานของเรานะครับได้ส่งแล้วหรือยังนะครับ ส่งถูกต้องแล้วหรือยังในแอป Smart อสมนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานอสม1นะครับหรือว่ารายงานลูกน้ำยุงลายได้ส่งแล้วหรือยังนะครับจะต้องดูตรงไหนนะครับ เฉลยนะครับ เราจะต้องเข้าไปดูตรงที่ประวัติการส่งรายงานของทั้งรายงานอสม1แล้วก็ลูกน้ำยุงลายเลยนะครับทั้งคู่เลยนะครับ เราจะต้องกดเข้าไปดูตรงนั้นเราก็จะรู้ทันทีนะครับว่า ตกลง เรา มีการส่งรายงานแล้วหรือยังนะครับถ้ากดเข้าไปแล้วไม่เจอข้อมูลแสดงว่าเรายังไม่ได้ส่งรายงานเราอาจจะทำแต่ไม่ได้กดบันทึกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มีนะครับพี่น้องอสมของเรานะครับที่ตอบคำถามมานะตอบถูกก็เยอะนะครับตอบไม่ถูกก็เยอะนะครับตอบก็ยังมี คนที่ตอบผิดนะอยู่นะครับคนที่เข้าใจผิดๆนะครับยังมีคนที่ตอบผิดอยู่ก็มีนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกก็เยอะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาจับรางวัลเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับรางวัลนะครับ ใบแรกนะครับ ผมจะจับเป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับ2ใบนะครับสีน้ำเงิน ตัวนี้นะครับ2ใบนะครับที่จะจับแจกนะครับ ผมจะเขย่าเลยนะ เอาละครับใบแรกนะครับ เรามาลุ้นกันเลย สำหรับใบแรกนะครับ ได้แก่ นะครับคุณเกียรติแก้วนะครับจากสกลนครนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับหมวกใบแรกนะครับ คุณเกียรติแก้วนะครับจากสกลนครนะครับยังไงเดี๋ยวอย่าลืมติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ ตรงใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ใบที่2นะครับ ใบที่2สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ แทนได้แก่ครับ คุณสมรนะครับ โคตรอะไรเนี่ยคุณสมรมาลาโคตรนะครับจังหวัดไม่ได้เขียนมานะครับจังหวัดไม่ได้เขียนมาว่ามาจากจังหวัดไหนนะครับคุณสมรมาลาโคตรนะครับ ได้สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใบที่3นะครับสีเทานะครับ ก็จะเริ่มเลยนะครับ ใครจะได้ไป คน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 นะครับ จับมาได้แล้วนะครับ สำหรับ ใบที่3นะครับสีเทานะครับอันนี้เป็นคนบ้านผมเองนะครับคุณพิสมัยนะครับจากลพบุรีนะครับผมยินดีด้วยนะครับกับทั้ง3ท่านนะครับที่ได้หมวกไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ ตรงที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ทักไลน์ผมมาด้วยนะครับมาบอกชื่อที่อยู่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับเพื่อที่จะได้ส่งหมวกไปให้นะครับทั้ง3คนเลยนะครับติดต่อ มาในไลน์ผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใน ข้างล่างคลิปนะครับ ในช่องคอมเมนต์นั่นแหละครับผมจะทิ้งไว้ให้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวลืมก่อนจากนะครับหมวกอันนี้นะครับ ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ใครที่สนใจนะครับอยากที่จะซื้อยังมีอยู่นะครับ แต่เหลือไม่มากแล้วนะครับรีบหน่อยนะครับเพราะออกไปหลายใบแล้วนะครับตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับใครที่ถูกใจนะครับในคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องของเรานะครับได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับสำหรับ คนที่เขาได้รางวัลนะครับเขา ช่วยแชร์ไปให้เขาได้รับรู้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับใครกดไลค์แล้วแชร์แล้ว และดูอยู่แต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับเวลาที่ ผมได้ทำคลิปนะไม่ว่าจะเป็นการบอกข่าวนะครับหรือว่าการ แก้ไขปัญหานะครับของแอป Smart อสมเรานะครับในเรื่องต่างๆนะครับหรือว่าปัญหาในเรื่องต่างๆที่พี่น้องอสมเราต้องเจอนะครับหรือว่าตัวผมเองเจอเนี่ย เวลาที่ผมทำคลิปพวกนี้มาบอกนะครับมันจะได้เป็นเด้งเตือนที่หน้าจอของพี่น้องอสมทันทีนะครับพี่น้องอสมของเราจะได้รับทราบทันทีนะครับจะได้ทันนะครับแก้ไข ปัญหาและทันท่วงทีนะครับ เราจะได้ส่งงานได้ทันเวลา ค่าป่วยการ จะได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าในการส่งรายงานใน Smart อสมมีผลต่อค่าป่วยการแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ